อร่อยทำเยี่ยมเลย
ครับ
ทำใช้ได้นะ
ครับ
อร่อย
นะครับ
กินเดี๋ยวกินหมดนะ
ใช่ครับเดี๋ยวติดลมฮะ
กินแล้วติดลม
กินแล้วมีโชคต้องหมูฝอยโอ๊ค VIP
ใช้ได้เพราะมันจะมี ออกหวานนิดๆแล้วก็กรุบกรุบ
ครับ ใช่เป็นไงฮะ
ใช้ได้ อร่อยดี
อร่อยอาจารย์หมูผมเป็นไงหมูฝอยอร่อยไหม
อร่อยอร่อยตะกี้ลองดูแล้วนะ
อร่อย
ดีดีดี
สวัสดีครับหมูหยอง OVP นะครับอร่อยสุดๆทานแล้วรับรองว่าหยุดไม่ได้นะครับห่อนี้100 กรัมนะครับราคา260 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ พิเศษสำหรับ FC รายการ OVP นะครับ3ห่อเอาไปเลยครับในราคา560 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทย สั่งเลยครับ
ครีมแต่งผมดำเมลิน วิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับหลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้ว ก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวี หรือแปรงเส้นผมให้ทั่ว เพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ID Line นี้นะครับกล่องละ 390 บาท รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถ add ไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผม OVP ครับปีนี้ผมอายุย่างเข้าวัย 46 แล้วนะครับแน่นอนปัญหาเรื่องผมร่วงเรื่องรังแคเรื่องผมขึ้นน้อยหรือผมบางเป็นหย่อมๆเกิดขึ้นแน่นอนวันนี้นะครับผมมีผลิตภัณฑ์ไบโอนอกอันนี้บอกว่าสุดยอดเลยครับวิธีใช้นะฮะหลังจากอาบน้ำแล้วเป่าผมให้หมาดๆนะครับแล้วก็ใช้ไบโอนอกนี่นะฮะประมาณ 1-2 drop นะครับแต้มไปตรงจุดที่เราเป็นรังแคนะครับอย่างผมจะเป็นจุดนี้แต้มไปที่หนังศีรษะนะฮะไม่ต้องแต้มไปที่เส้นผม แต้มไปที่หนังศีรษะ แล้วก็เอามือนวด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 ให้ทั่วนะครับจะเย็นสบายหอมสดชื่นความเป็นธรรมชาติเลยนะฮะเห็นไหมฮะแล้วก็ช่วงกลางศีรษะเนี่ยผมก็จะเป็น ผมขึ้นน้อยนะฮะร่วงไปเยอะมากแล้วตามวัยตามอายุนะครับหมดปัญหาผมร่วงแล้วก็หมดปัญหาผมจางๆเดี๋ยวมันจะเพิ่มปริมาณในการขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องระคงรังแคหายห่วงครับทาแล้วเย็นสดชื่นสบายนะฮะเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อไบโอนอกได้ทาง Shopee หรือทางออนไลน์หรือทางเพจนะครับในราคา กล่องละนะครับ 1,100 บาทและ2กล่องในราคา 1,980 บาทแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากซื้อในราคาแพงนะครับก็ติดต่อมาที่ ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย add ไลน์ทักผมมานะครับ พิเศษวันนี้นะครับค่าซื้อในนาม FC รายการ OVP นะครับ จากกระปุกละ 1,100 บาทเหลือเพียงแค่890 บาท และจาก2กระปุกนะครับ 1,980 บาทนะครับเหลือเพียงแค่ 1,890 บาทเท่านั้นยังไม่พอนะครับวันนี้หากคุณซื้อ2กระปุกในราคา 1,890 บาทแถมฟรีน้ำยาสระผมไบโอนอก สระแล้วสบายหัวชุ่มชื่นป้องกันรังแคช่วยบำรุงเส้นผมและรากผม add ไลน์มาได้เลยนะครับ
ท่านสส หรือรัฐบาลเนี่ยแก้พระราชบัญญัติตำรวจ2465ว่าคนจะขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยให้มาจากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่อาวุโสสูงสุด เพราะตอนนี้ใครเป็นผู้บัญชาการอาวุโสแล้ว ต้องขึ้นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอาอาวุโส 100% ใครเป็น <coughs> ผู้ช่วยผู้บัญชาการแห่งชาติจะเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็อาวุโส 100% แต่ พอเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วเนี่ย มันมีแซงอาวุโสกันได้ไง พอแซงอาวุโสกันได้นี่ปัญหาเกิด ทำไมเขาไปเขียนอย่างนั้นครับ เพื่อเขาให้ท่านนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมีโอกาสได้เลือกคนที่ไว้วางใจได้ หรือคนที่ท่านคาดหวังว่าจะทำงานร่วมกับรัฐบาลได้ วงจรตรงนี้มันก็เลยยังไม่จบ แต่ถ้าเกิดว่าไปแก้อีกข้อเดียวนะครับว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องมาจากคนที่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาวุโสสูงสุด อย่างเงี้ยจบ 100% นะครับจบ 100% เลยครับ และตัวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาก็จะไม่สนใจนายก ทำหน้าที่ไป นะครับ การเมืองก็จะเข้าไปแทรกแซงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้ เพราะในกฎหมาย 2465 ของตำรวจเขียนเขาไว้ว่าถ้าใครเข้าไปแทรกแซงเนี่ยมีโทษทางอาญา ก็คิดหรือว่าถ้าส่ง ตั๋วไปให้คนมันรู้แล้ววันหนึ่งถ้าไอ้นั่น เปิดโปงเข้ามาโดนดำเนินคดีอาญาเลยนะครับ แต่ถ้า มันยังอย่างนี้ก็ต้อง ผมเป็นคนเขาคงไม่แก้กฎหมายเพิ่งออกมาปี65นะครับปี65มันแก้ลำบากคือการเมืองผมคิดว่าการเมืองเขาคงไม่แก้ถ้าแก้ปุ๊บเนี่ย ถึงเขาชนะเลือกตั้งมาได้เป็นนายกเนี่ยเขาบังคับตำรวจไม่ได้ตำรวจมันมีอำนาจ และกำลังพลเยอะ 200,000 กว่านะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ ผมไม่สบายใจคือผู้กำกับ สืบจังหวัด นครนายก เป็นพันตำรวจเอก เป็นพันตำรวจเอก กราบเท้า สารวัตรเลย ผมว่า สาเหตุก็คือไอ้ตัวผู้กำกับเนี่ยมันเป็นผู้กำกับสืบจังหวัดนะ มีอำนาจสืบสวนจับกุมทั่วจังหวัดนครนายก เหมือนผมเนี่ย เป็นสารวัตรสืบจังหวัดเพชรบุรีสมัยนั้นยังไม่เป็นผู้กำกับนะครับแค่สารวัตรนี่ก็คุมทั้งจังหวัดแล้ว มีอำนาจ สืบสวนจับกุมทั่วจังหวัดเพชรบุรี พอผมมาเป็นรองผู้กำกับการหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาค 7ผมมีอำนาจสืบสวนจับกุม และสอบสวน ทั่วกองบัญชาการภาค 7แต่ผู้กำกับคนนี้มันหวังเงินไง มันไม่ได้หวังทำงานไง มันคิดว่าไปเป็นผู้กำกับสืบต้องมีรายได้ก็บังคับ สารวัตรรองสารวัตรในดาบ ให้ไปหาเงินไปเก็บ เงินบ่อนซ่องหวย สารวัตรเขาก็อึดอัดใจเขาก็เลยร้องเรียน กับผู้บังคับการ นครนายกไอ้ผู้กำกับนี่ก็ไป ขอร้อง กราบตีนเขาร้องห่มร้องไห้สติแตกไป เพราะมันรู้ว่ามันจะโดนไล่ออก เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเสียหาย ทาง ผู้บังคับการภูธรนครนายกก็ตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงก่อน คือเขาทำตามขั้นตอนครับเนื่องจากเป็นระดับสัญญาบัตรนะ ก็สืบสวนข้อเท็จจริง หลังจากนั้นก็ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรง นะครับ แต่นี่ชาวบ้านยังไม่ได้เดือดร้อนนะ ชาวบ้านยังไม่ได้เดือดร้อนนะ เป็นเรื่องของตำรวจกับตำรวจบังคับให้ลูกน้องไปเก็บเงิน นะครับยังไม่ได้ไปเก็บเงินชาวบ้านนะครับ ผม เป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ คณะกรรมการชุดผมเนี่ย มีอำนาจ ที่จะไต่สวนและลงโทษตั้งแต่ชั้นยศ10ตำรวจตรีขึ้นไปถึงพลตำรวจเอก นะครับ ทุกชั้นยศ เหมือนปปช.ตำรวจ และคณะกรรมการชุดผมนี่ไม่มีใครมาสั่งการได้เนื่องจากมาจากคนนอก มาจาก ตัวแทนภาค ต่างๆนะครับมีวาระไม่มีใครมาไล่ออกได้นะครับ แต่ว่าอำนาจก็มีกรอบ เราจะรับเรื่องเฉพาะที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากตำรวจเนี่ยเป็นอันดับแรกก่อนซึ่งงานก็เยอะมากแล้วนะครับ ส่วนเลือกตำรวจฟัดตำรวจตำรวจกัดกับตำรวจเนี่ย เราก็จะส่งไปให้หน่วยต้นสังกัดเนี่ย ดำเนินการและรายงานผลให้เราทราบตามกรอบที่เรากำหนด และประเด็นที่เรากำหนดถ้าเรื่องไหนสำคัญ เราก็จะลงไปสอบเอง เรื่องนี้ ผมพูดกับ คณะกรรมการผมตั้งแต่ครั้งแรกแล้วตั้งแต่เริ่มมีเรื่องแล้วนะครับ เริ่มมีเรื่องแล้วก่อนที่จะ สองบิ๊กเขาจะ ออก มาแถลงสู้กันเนี่ยนะครับ ถ้าคณะกรรมการชุดผมเข้าไปเนี่ยจะถือว่าเป็นคณะกรรมการที่เป็นกลาง ทั้ง คดีชลบุรีที่เรียก140 ล้าน ทั้งคดี มินนี่ที่มีการเรียกรับสวย ทั้งคดีสวยทางหลวง หรือคดี อดีตผู้บังคับการ นราธิวาส ผมก็เสนอที่ประชุมว่า4เรื่องเนี้ย เราควรจะรับมาไต่สวนด้วยตัวเอง เพื่อไม่ให้ตำรวจมันขัดแย้งกัน ใครผิดก็ไล่ออกแม่นไปเลย ผมไม่สนใจว่าชั้นยศไหน นะครับ แต่ว่า ผมแพ้โหวตในที่ประชุมการที่ผมจะรับเรื่องอะไรมาสักเรื่องหนึ่งดำเนินการเนี่ย8เสียงผมต้องโหวตกันนะครับ ว่าจะรับไม่รับ แต่ก็ไม่ได้ลง มติ หักโค่นกันนะครับ มีกรรมการบางท่านบอกว่าตอนนี้เรื่องมันเกินวินัยที่เรามีอำนาจพิจารณาแล้วมันเป็นเรื่องที่เขาแจ้งความดำเนินคดีอาญาแล้ว กลัวว่า เราจะไปก้าวล่วงอำนาจของพนักงานสอบสวน ซึ่งผมก็ยอมรับเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าคณะกรรมการชุดผมเนี่ยถ้าลงไปสอบแล้ว พบว่ามีมูลการกระทำความผิด ทุจริตต่อ ตำแหน่งหน้าที่ ผมจะต้องส่งเรื่องไปให้ปปช.ภายใน30วันและตัดอำนาจผมทันทีเลยนะครับ และการสอบสวนก็ต้องเป็นความลับผมจะมาพูดบอกทาง ไลฟ์ทั้งสื่อก็ไม่ได้ ถือเป็นความลับในสำนวนในกฎหมายเขียนไว้เลยว่าการสอบสวนต้องเป็นความลับ นะฮะ แต่ว่าไม่ได้ตัดอำนาจผมนะครับแต่ว่าอำนาจปปช.ท่านจะใหญ่กว่า อำนาจปปช.จะใหญ่กว่าเพราะว่า กฎหมายเขาเขียนว่าปปช.นี่ ท่านลงโทษได้ทั้งอาญาและวินัยนะครับถ้าชี้มาก็จะ ผูกพันทุกองค์กรนะครับผูกพันทุกองค์กรนะฮะ ตำรวจนี่ไม่มีเด็กใครแล้วครับ ใครเป็นผู้บังคับบัญชา ก็ต้องรู้จัก นะครับ ต้องรู้จัก ผมก็ผ่านผู้บังคับบัญชามาเยอะนะครับผ่านผู้บังคับบัญชามาเยอะ แต่ว่าไม่ค่อยเจริญเพราะว่าก็จะ ชอบฉะกับผู้บังคับบัญชาอยู่เรื่อยนะครับ จนอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขึ้นนะฮะบอกใครได้ไอเรวัตไปเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาแม่นปวดหัวตายห่าเป็นกรรมเก่าเมื่อชาติปางก่อน คือไปขวางการทำมาหาแดกของผู้บังคับบัญชานะครับ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยผมก็ตายเลยนะครับ ไม่ดีจริงเนี่ยโอ๊ยเขาเล่นผมตายนะฮะ นักรบ ย่อมมีบาดแผลด้วยกันทุกคนนะครับมันไม่มีใครดี 100% แล้ว มานี่นะฮะ จะเป็นอัศวินเป็นนักรบได้นี่ไม่มีใครที่จะ ไม่มีรอยบาดแผลนะครับ แต่ว่าสุจริตจะเป็นเกราะกำบังให้รอด ตำรวจนี่ถ้าอยู่ได้ถึงเกษียณนี่ <laughs> ผมไม่เคยถูกฟ้องถูกร้องถูก อะไรนะครับผมก็ถือเป็นบุญผมนะครับมาเนี่ยเป็นบุญผมนะครับ อร่อยทำเยี่ยมเลย
อร่อย ครับ
ทำใช้ได้นะ
ครับ
อร่อย
ครับ
กินเดี๋ยวกินหมดนะ
ใช่ครับเดี๋ยวติดลมฮะ
กินแล้วติดลม
กินแล้วมีโชคต้อง หมูฝอยโอ๊ค VIP
ใช้ได้เพราะมันจะมี ออกหวานนิดๆแล้วก็กรุบกรุบ
ครับ ใช่เป็นไงฮะ
ใช้ได้ อร่อยดี
อร่อยอาจารย์หมูผมเป็นไงหมูฝอยอร่อยไหม
อร่อยอร่อยตะกี้ลองดูแล้วนะ
อร่อย
ดีดีดี
สวัสดีครับหมูหยอง OVP นะครับอร่อยสุดๆทานแล้วรับรองว่าหยุดไม่ได้นะครับห่อนี้100 กรัมนะครับราคา260 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ พิเศษสำหรับ FC รายการ OVP นะครับ3ห่อเอาไปเลยครับในราคา560 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทย สั่งเลยครับ
ครีมแต่งผมดำเมลิน วิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับ หลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้ว ก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อย แล้วก็ใช้หวี หรือแปรงเส้นผมให้ทั่ว เพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ID ไลน์นี้นะครับกล่องละ 390 บาท รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถ add ไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผม OVP ครับปีนี้ผมอายุย่างเข้าวัย 46 แล้วนะครับแน่นอนปัญหาเรื่องผมร่วงเรื่องรังแคเรื่องผมขึ้นน้อยหรือผมบางเป็นหย่อมๆเกิดขึ้นแน่นอนวันนี้นะครับผมมีผลิตภัณฑ์ไบโอนอกอันนี้บอกว่าสุดยอดเลยครับวิธีใช้นะฮะหลังจากอาบน้ำแล้วเป่าผมให้หมาดๆนะครับแล้วก็ใช้ไบโอนอกนี่นะฮะประมาณ 1-2 drop นะครับแต้มไปตรงจุดที่เราเป็นรังแคนะครับอย่างผมจะเป็นจุดนี้แต้มไปที่หนังศีรษะนะฮะไม่ต้องแต้มไปที่เส้นผม แต้มไปที่หนังศีรษะ แล้วก็เอามือนวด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 ให้ทั่วนะครับจะเย็นสบายหอมสดชื่นความเป็นธรรมชาติเลยนะฮะเห็นไหมฮะแล้วก็ช่วงกลางศีรษะเนี่ยผมก็จะเป็น ผมขึ้นน้อยนะฮะร่วงไปเยอะมากแล้วตามวัยตามอายุนะครับหมดปัญหาผมร่วงแล้วก็หมดปัญหาผมจางๆเดี๋ยวมันจะเพิ่มปริมาณในการขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องระคงรังแคหายห่วงครับทาแล้วเย็นสดชื่นสบายนะฮะเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อไบโอนอกได้ทาง Shopee หรือทางออนไลน์หรือทางเพจนะครับในราคา กล่องละนะครับ 1,100 บาทและ 2 กล่องในราคา 1,980 บาทแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากซื้อในราคาแพงนะครับก็ติดต่อมาที่ ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย add ไลน์ทักผมมานะครับ พิเศษวันนี้นะครับถ้าซื้อในนาม FC รายการ OVP นะครับ จากกระปุกละ 1,100 บาทเหลือเพียงแค่890 บาท และจาก 2 กระปุกนะครับ 1,980 บาทนะครับเหลือเพียงแค่ 1,890 บาทเท่านั้นยังไม่พอนะครับวันนี้หากคุณซื้อ 2 กระปุกในราคา 1,890 บาทแถมฟรีน้ำยาสระผมไบโอนอก สระแล้วสบายหัวชุ่มชื่นป้องกันรังแคช่วยบำรุงเส้นผมและรากผม add ไลน์มาได้เลยนะครับ